อันนี้ออนยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดนะคะกาชานะคะ จุดจบหญิงสาวแห่งซากปรักหักพัง อันนี้ phase ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นตัวใหม่เนาะกาชาก็ใกล้จะหมดละธรรมเนียมของเรานะคะ ก็ต้องเปิด 10 ครั้งแรกของแต่ละตู้อยู่แล้วนะคะ ประจำ patch นะเพราะว่ามันการันตี5ดาวไง5ดาวขึ้นไป เรามาดูดีกว่าว่า 5 ดาวเราจะได้อะไรนะคะทุกคน ฉันน่ะอยากได้ Easy Dance มาขอไม่อยากได้5ตู้หรอกนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยละกันเสียเวลานะคะไปเปิด เริ่มหรอ อะไรอย่างนี้ ม่วงเธอว่าส้มไหมฉันว่าส้ม อุ้ยส้ม ส้มนะเนี่ย6ดาวออก หุยหน้าตู้เลยปะหน้าตู้เลยหน้าตู้เลยมาเลยนะงู อุ๊ย5 6ดาว1 5ดาว1อะไรอ่ะ
ハロー、ドーブだよ。
โอ้ไม่ใช่ อุ๊ยงูออกเลยเหรอแต่งูก็ไม่ค่อยเก่งอยู่ดี
勘違いしないでよね。
งูมันเป็นตัวเบิ้ล combo ใช่ไหมประจำธาตุไฟ
コマンド検証、合格。
มาลุ้นกันนะคะอยากได้ Easy Dance นะ
国境パトロール隊。
คอนเวอร์ไฟอ่ะหลุดมาได้หน่อยได้ไหม ออกไหมออกไหม มาแล้ว6ดาวปะใครวะลูมินาติก ใครอะ แมงมุม ว้ายเจ๊มาอยู่หลุดนี่เอ๊ะฉันได้หรือยังวะ
顔、髪、
ฉันได้หรือยังอะ
骨格、服装。
อุ้ยอุ้ยนิวนี่ยังไม่ได้เย้ฉันได้แมสแล้ว
間違いない。正真正銘の空の末裔。
แมส แอมแฟนตาซี
コマンド検証、
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
合格。
วัตตาตาตาแล้วหนึ่ง
ダメダメ。
แรงมากอุ้ยขอเป็น Easy Dance ด้วยไหมอุ้ยฉันได้อีแมสว่ะใครอ่ะอุ้ยแมว
自己紹介なんているにゃ。
ได้แล้วอ่ะ ฮะ จบนะคะทุกคนครบละอุ้ยแต่ได้6ดาว ได้แมทนะเลิศมากนะคะทุกคน ตู้นี้ถือว่าประสบความนะ ไปตู้ต่อไปนะคะตู้นี้มีกี่ตู้นะ2ตู้ใช่ปะแห่งนี้ก็กดไปเลย เราต้องกดอยู่แล้วนะคะไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์นะตู้ใหม่นะ ดูหน่อย อุ้ยซ้อมอีกแล้ว6ดาวอีกแล้วเธอ หุย อุ้ยอะไรอ่ะ6ดาว5ดาวอย่างละ1ตัวแรกเลยเหรอ อุ๊ยวันนี้มากับดวงว่ะอุ๊ยดาบ อะไรอ่ะโอ๊ยมีแล้ว บูด C1 อีกาบีเอลแล้วไม่ได้ใช้ด้วยนะประเด็น หน่อยแน่
道に迷いましたか？
เอามาดูว่า easy จะหลุดไหม easy คือ6ดาวปะหรือว่า5ดอกไม้
エリカだよ。どうも。
<laughs> อีตู้ patch ที่แล้วคือมาตู้นี้หมดเลยงงมากสรุปอันนี้คือตู้ของ
古の街を一空の末裔か。この出会いは
patch ไหน
筋書き通りか、
สรุปมันคือตู้
それとも運命か。どっちだろう。
patch ไหน เบลิก้านะ ของ patch ที่แล้วออกตู้นี้หมดค่ะแล้วของ patch นี้จะไปออกตู้หน้านะคะทุกคน โอ้แรงมาก หอย
パソロって言い
มาจะตัวปฏิ
国境パトロール隊の。
ต้มเล็งไปหมดเลย อ่ะ ข้ามไปเลยไม่มีอะไรออกละ <laughs> อุ๊ย ได้หนึ่งนี้ด้วยเฮ แต่ว่า6ดาวบูดไปหน่อยนะ มีอะไรอีกไหม อันนี้หรอ อันนี้ไม่เปิดฉันเก็บไว้เปิด easy เท่านั้นนะคะเดี๋ยวรอตู้ easy dance มาค่อยกดละกัน ฉันรอ easy อย่างเดียวเท่านั้น easy เป็น6หรือว่า easy เป็น6ดาว ใช่ ต้องรอ6ดาวออกมา โอเคนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็เปิดไปเลยสิคะประจำ patch นะคะของอันนี้นะคะตู้นี้นะอีกไม่นานก็จะหมดแล้วนะอีกไม่กี่วันเองนะอุ้ยฉันได้นางแมสว่ะทุกคนมันเลิศมาก เนี่ย เอ้ยนางเป็น converter หรอ อุ้ยจริงดิ อุ้ย converter 3รอบหรอว้าย converter หรอเนี่ย เฮ้ยจริงหรอ เฮ้ยเลิศเจเป็น con เดฉันนึกว่าเป็น sniper หวานๆฉ่ำๆอุ้ยเจเป็น con ว่ะ เอ้ยเลิศอันนี้เป็น support damage อุ้ยเลิศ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  ปัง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 บุริเย่นะ อ่ะโอเคนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะคะก็เปิดไปเลยสิคะนะเดี๋ยวก็มารอตู้นะตู้น่าจะเป็นตัวอะไรตู้จะเป็นผีสางนางไม้นะเห็น spoil มาที่เพจแล้วนะ ก็มาดูว่าจะเปิดได้ไหมอยากให้หลุดเป็น easy จังเลย6ดาวแต่รอบนี้ดีนะเปิด2ตู้ก็คือออก6ดาว2เลยถือว่าโอเค number one อยู่ถือว่าไม่ล้มละลายนะ ปกติจะได้แค่5ดาวก็ถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ถ้าใครเปิดได้อะไรไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง